คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณวิทย์เนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือห้องสองสยองขวัญเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เรื่องนี้คุณวิทย์เนี่ยรับฟังมาจากน้องคนหนึ่งที่เกิดขึ้นตอนที่เด็กสองคนไปเล่นน้ำที่ฝายแดงครับทำให้ได้เจอกับเรื่องสยองเรื่องนี้เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมา ชื่อเรื่องนี้เลยครับฝายแดงมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่5กับสายของคุณวิทย์เซลแมนกันเลยครับสวัสดีครับคุณวิทย์เซลแมนสุดหล่อ
สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
โอ้สบายดีนะครับเนี่ย
สบายดีอยู่ครับระยะนี้ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้ว
เอาเราก็นี่ไงเราก็สาย TikTok อยู่แล้วไง
ครับผม
นะยังไลฟ์อยู่ไหมเนี่ย TikTok อ่ะ
ไลฟ์บ้างครับก็ไลฟ์ทุกวันแหละครับผม
ไลฟ์บ้างอะไรทุกวันนี้มันไม่เหมือนกันนะ
ก็
<laughs>
คือมันขยับเวลาไปเรื่อยพี่แจ็ค จากประมาณเที่ยงคืนก็ตีหนึ่ง จากตีหนึ่งขยับไปตีห้า จากตีห้าขยับไป8 โมงจาก8 โมงขยับไปบ่ายสองแล้วตอนนี้
หมายถึงว่าขยับไปคือเริ่มไลฟ์อะเหรอ
ครับผม
อ๋อแล้วมันคือความสะดวกของเราอย่าไปคิดมากไลฟ์ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
เอาแค่ตื่นตอนไหนก็ไลฟ์ตอนนั้น
ถูกต้องนะครับ นะที่บ้านฝนตกมากไหมเนี่ยคุณวิทย์
ก็ตกอยู่ครับวันนี้ก็ตกเหมือนกันครับพี่
โอ้โหน่าอิจฉาจังเลยอะทำไมกรุงเทพแถวบ้านกรุงเทพตกแล้วแต่แถวบ้านผมมันไม่ตกไง
ไม่ดีหรอกพี่แจ็คครับ
ไม่ดีเหรอ
ฝนตกมาเนี่ยมันเป็นคราบดำๆเป็น
ฝุ่น
คือ แถวเนี้ยเขาเผาอ้อยเผาอะไรมั่ง
โอ้โห
นะครับก็เป็นเขาเผามาเป็นร้อยปีแล้วพี่ ไม่ได้เพิ่งเผานะครับมันก็เป็นวัฏจักร แล้วอากาศมันดันเวลาฝนแรกที่มันชะล้างลงมามันก็
นะ
มันฟุ้งเต็มไปหมดแล้วครับพวก ไฟป่าอ้อยอะไรมั่งหลายๆอย่าง
แต่เลิกเผาได้ก็จะดีนะจริงๆผมว่าร่างกายคนก็สำคัญนะ <laughs> จริงๆมันมีวิธีการอื่นตั้งเยอะตั้งแยะไง
ครับ
นะครับ
ก็มันก็หลายๆคนคนละนิดละหน่อยมันก็หลายๆไร่
นะครับจริงๆนะมันอันตรายจริงเพราะว่าโหผมเห็นแล้วแบบ อ้าวก็ปล่อยให้เป็นปัญหา คลาคาซังของบ้านเมืองเรา <laughs> เรื่องพวกนี้นะมาว่ากันถึงเรื่องผีของเราดีกว่าคุณวิทย์เซลแมนเรื่องนี้เนี่ยมีน้องคนหนึ่งเล่าให้ฟังเหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อ10
ครับพี่
ปีที่แล้วเรื่องของฝายแดง
คือมันอย่างนี้พี่แจ็คต้องเล่าให้ฟังก่อน
ครับ
The Ghost Radio เนี่ยเป็นความหวังของคนที่อยากถ่ายทอดเรื่องผีนะ
ครับ
บางคนฝากเรื่องแล้วก็เล่าไม่เป็น นี่ก็เลยฝากมาทาง inbox ของผม
ครับ
ก็คือผมทำรายการผีที่ TikTok นั่นแหละ นะครับเขาก็ฝากมา
ครับ
เขาอยากจะให้เรื่องที่ฝากมาเนี่ย นำมาเล่า The Ghost สักทีหนึ่งหลายๆเรื่องผมก็นำมาเล่านะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของน้องอู๊ดพี่น้องอู๊ด
ครับ
นะครับเรื่องของฝายแดง
อืม
ผมฟังแล้วมันมีแบบโอ้โหมันหลาย part หลาย passion มันต้องฟังดูพี่ต้องลองฟังดู
ได้ครับ
<laughs> โอเคครับพี่เริ่มเรื่องนะครับพี่ครับผม
ครับ
เรื่องของอู๊ดแล้วกันครับฝายแดงเนี่ย
อืม
อู๊ดต้องย้อนหลังไปเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว
ครับ
น้องเขาก็อยู่ประมาณป.6 พี่10 ปีที่แล้ว
อืม
อายุประมาณ12 ปีได้ เหตุเกิดก็ประมาณเดือนนี้นะพี่ มีนาเมษานี่แหละ
อืม
ช่วงที่เด็กกำลังปิดเรียนกันน่ะ ก็เป็นเหมือนเราละพี่เด็กอีสานเขาก็ไปหาเล่นนงเล่นน้ำกันนะพี่มันร้อน
อืม
นะครับน้ำคงน้ำคลองนะครับ อู๊ดนี่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทแล้วกันครับ
อืม
ชื่อว่าหลังแล้วกันครับนะ หลังกับอู๊ดนี่เขาสนิทกันก็ไปเล่นน้ำ ด้วยกันประจำ
ครับ
อู๊ดนี่อาศัยอยู่กับแม่ ส่วนพ่อเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่เกาหลี นะครับส่วนหลังเนี่ยก็อยู่กับตากับยายพ่อแม่ทำงานที่กรุงเทพ
อืม อืม
มันก็เลาะไปครับภาษาบ้านผมเรียกว่าเลาะเล่นน้ำไปจนทั่วไปแล้วล่ะจนน้ำมันแห้งหมด
อืม
คือแหล่งน้ำธรรมชาติมันเริ่มแห้ง มันก็ไม่รู้ไปเล่นที่ไหนนะ ไอ้หลังมันก็เลยบอกอู๊ดว่าไปฝายแดงเถอะเหมือนกัน
ครับ
วันนี้ไปฝายแดงพอพูดว่าไปฝายแดงอู๊ดบอกมันกระโดดถีบเพื่อนไปเลย
อา
โอ้โห ทำไมถึงกล้าเสนอความคิดนี้เหมือนกัน
อาอา
<laughs> นะครับเพราะว่า ฝายแดงมันมีตำนานครับ
ครับ
ทีนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของอู๊ดนะครับที่ถ่ายทอดให้ฟัง
อืม
ตำนานของฝายแดง ต้องบอกก่อนนะครับว่า ในอดีตที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ย
ครับ
ฝายแดงเนี่ยมันเป็นแหล่งประมงของชาวบ้านพี่
อืม
การมีฝายเก็บน้ำการมีเนี่ยมันเป็นสิ่งดีพี่ มันก็จะมีพันธุ์ปลามันมีการทำประมงมีการ ทำ หลายๆอย่างหาอยู่หากินของชาวบ้านนะพี่นะ
ครับ
ทุกคนก็ได้ผลพลอยจากการมีแหล่งเก็บน้ำตรงนี้แหละ ทีนี้ไอ้ที่ที่อยู่ติดฝายแดงเนี่ยสมมุติแกชื่อว่าพ่อใหญ่บุญมาแล้วกัน
อืม
พ่อใหญ่บุญมานี่แกดัน ไป ควักเอาดินเหนียวพี่
อา
ดินเหนียวที่อยู่ริมฝายแดงเนี่ย
อา
นะแล้วแกมาปั้นเป็นเตาเผาถ่าน
ครับ
แล้วแกก็ไปตัดไม้บนโพนเนี่ยพี่เขาเรียกว่าในป่าในป่าในที่ของแกนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็มาเผาถ่านขาย พอแกเอาตัดไม้มาเผาถ่านขายปั๊บ ฝายแดงมันก็เกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้น
อา
เริ่มมีคนตายพี่เริ่มมี
อืม
คือชาวบ้านน่ะ เขามีการเข้าทรงกันว่าทำไมถึงมีคนตาย
ครับ ครับ
ที่จมน้ำตายที่ฝายเนี่ย
อา
นะที่แรกเขาว่ามันมีผีพาย ที่นายได้เขาบอกว่าพอเอาดินจากฝายตรงเนี้ยมาปั้นเป็นเตาเผา
อืม
มันทำให้ ชาวบ้านเนี่ยแทนที่อยู่เย็นเป็นสุขก็เลยอยู่ร้อนนอนทุกข์
อืม ครับ
นะก็เลยมีเรื่องราวเกิดขึ้น
อ๋อเป็นร้อนทุกข์เพราะว่าเอามาทำเป็นเตาเผา
ใช่ครับผม
เขาว่ากันเชื่อเขาเชื่อแบบนั้นกันอืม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 
ใช่ครับ อ่า ทีนี้จะไปบอกพ่อใหญ่บุญมาแกเลิกทำก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นที่ดินของแก
ครับ
ในด้านกฎหมายก็บอกแกไม่ได้ก็เตาเผาถ่านเนี่ยก็อยู่เหมือนเดิม ชาวบ้านทำได้แค่ตั้งศาลเพียงตาเขาเรียกว่าตรงข้ามกับฝายแดง
ครับ
เพื่อไม่ให้เขาเรียกว่า ให้มันเกิดเหตุการณ์อาถรรพ์อาเพศอะไรเกิดขึ้นอีก
อืม
ทีนี้พี่แจ๊คครับไอ้ก่อนฤดูเพาะปลูกของ
ครับ
คนอีสานเนี่ยเขาจะมีการลงทรงศาลปู่ตานะพี่นะ
อืม
ในทุกปีเนี่ย ปู่ตาเนี่ยจะเป็นคนไปบอกนะพี่ว่าปีนี้ปีนี้จะได้ผลผลิตมากไหม ฝนแรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นการทำนายทายทักของความเชื่อตามพื้นที่
อืม
แล้วปู่ตาก็จะบอกด้วยนะครับว่าเอ๊ะ ปีนี้เนี่ยจะมีคนในหมู่บ้านเนี่ยเสียชีวิตผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน
โอ้
มันจะประมาณนั้นนะให้ระวังไว้จากวันนี้ เขาจะมาเอาผู้หญิงไป2 คนนะปีนี้อย่างนี้นะ
ครับ
ประมาณนั้น แต่พี่จะเคยเห็นนะว่าเขาจะมาเอาผู้ชายไปก็จะมีการเขียนที่บ้านบ้านนี้ไม่มีผู้ชายอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ในพื้นที่บางพื้นที่เขาจะเชื่ออย่างนั้นพี่ ทีนี้เขาก็จะเตือนเนี่ยพอปู่ตาเขาเตือนเนี่ยพอดีปีนั้นเนี่ยเขาบอกเขาจะเอาสาวบริสุทธิ์ไป
อืม
นะครับทีนี้ศพที่เกิดการเฮี้ยนขึ้นคนที่ตายแล้วเฮี้ยนที่สุดก็คือศพของ นามสมมุติว่าน้องดาวแล้วกันพี่
ครับ
ดาวเนี่ยก็เป็นสาววัยรุ่นนะพี่ก็ประมาณ 14-15 ปี ก็โรงเรียนปิดเหมือนกันเนี่ยแหละครับแต่เรียนในระดับสูงกว่า
อืม
ของทางด้านของอู๊ดก็คือเรียนประมาณม.4 ม.5
ครับ
ก็ไปเล่นน้ำที่ฝายแดง นะครับ พ่อแม่บอกอย่าไปก็ไป พอไปเสร็จปั๊บก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆคือดาวเนี่ย
อืม
จมหายไปในฝายแดงเลย
ครับ
เพื่อนๆก็รีบวิ่งมาตามหาชาวบ้านไปช่วย พ่อแม่ก็ไปช่วยงมหา ก็แปลกนะพี่เขาบอกว่าฝายแดงเนี่ยไม่ได้ใหญ่มาก
อืม
แต่ทำไมถึงค้นหาร่างของดาวไม่เจอ ค้นยังไงก็ไม่เจอพี่ ด้วยเทคโนโลยีเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มี
อืม
นักประดาน้ำมาเลยพี่ก็แค่คนเนี่ยพี่ช่วยกันตามหาเฉย
ครับ
แต่ก็ไม่เจอพี่ไม่เจอจนประมาณค่ำแล้วพี่แรก
อืม
ค่ำก็ ต้องเลิกตามหาพี่ ตอนนั้นพ่อแม่แค่อยากเห็นร่างของลูกสาวเฉยพี่ว่า ร่างลูกสาวจะอยู่ยังไง
อา
ก็เลยพากันไปนอนกลับไปนอนที่บ้าน
อืม
จังหวะที่นอนหลับอยู่นั่นแหละ คุณแม่ของน้องดาวเนี่ยนะครับ ได้ยินเสียงร้องไห้
ครับ
ได้ยินเสียงร้องไห้ในฝันเลยนะฝันว่าได้ยินเสียงร้องไห้
อืม
เสียงร้องไห้เนี่ยเป็นเสียงเนี่ยจำได้สะอึกสะอื้นเป็นเสียงของลูกสาว
ครับ
นะครับลูกสาวมาร้องไห้ ก็เลยเปิดหน้าต่างออกดู
อา
ปรากฏว่าพบร่างของน้องดาวเนี่ยยืนอยู่หน้าบ้าน นะครับยืนอยู่หน้าบ้านร้องไห้ ขอโทษแม่ บอกขอโทษที่หนูไม่ได้ฟังแม่ แม่ก็บอกว่า
อา
ทำไมไม่เข้ามาบ้านลูกทำไมไม่เข้ามาบ้าน กลับเข้ามาบ้านเถอะกลับเข้ามาบ้านเถอะ น้องดาวก็บอกเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้หนูต้องไปแล้ว
ครับ
เขาจะเอาหนูไปแล้วว่างั้น พอบอกเขาจะเอาหนูไปแล้วแม่ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น
อา
พอสะดุ้งตื่นขึ้นก็สะกิดสามีผู้เป็นพ่อ บอกว่าฝันเด้ฝันเห็นลูกลูกมาร้องไห้อยู่หน้าบ้าน ก็แล้ว สามีพ่อของน้องดาวตื่นขึ้นมาก็บอกว่าเอ๊ะ
ครับ
มันจะเป็นไปได้บ่มันจะ
ครับ
มาร้องไห้จริงป่ะ ก็เถียงกันสองคนผัวเมียสักพักหนึ่งได้ยินเสียงลอยมาจริงพี่แจ็ค
เออ
เป็นเสียงร้องไห้จริงพี่
เออ
ทั้งคู่ก็มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักก็เปิดประตูเปิดหน้าต่างออกไปดู
ครับ
เห็นร่างของน้องดาวยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
ครับ
ไม่พูดไม่จานะใจก็ดีใจดิลูกสาวงมหาตั้งนานไม่เห็น
อืม
ไม่คิดว่าเป็นผีอะไรหรอกพี่ ยืนร้องไห้ก็กวักมือให้ลูกขึ้นมาหา
ครับ
ลูกก็ไม่ขึ้นมาสักทีสองคนผัวเมียก็วิ่งลงไปด้านล่าง นะจะไปจับลูก น้องดาวนะครับตามคำบอกเราแค่หันหลังนะแล้วก็เดิน
อืม
คือกลับตัวเดินเดินออกไปไม่ได้วิ่งนะ
ครับ
แต่ทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยวิ่งตามไม่ทันครับ
อืม
ก็ไล่หลังน้องดาวไปเอ๊ะทำไมน้องดาวมันเดินเร็วจัง ก็เดินมานะครับตอนนั้นระยะเวลาก็เริ่มจะสว่างขึ้นเรื่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ก็ประมาณ ตี 5กว่าจะ6 โมงแล้ว ดาวก็เดินนำหน้าลิ่วมาเลยจนถึงฝายแดง พอถึงฝายแดงปั๊บ ดาวก็ยืนรออยู่ตรงริมฝายเลย
อา
พ่อแม่กำลังวิ่งจะไปถึงพอดี นะดาวก็หันหน้ามามองแม่กับพ่อ ร้องไห้แล้วก็บอกว่า พ่อแม่หนูไปก่อนนะ
ครับ
แล้วดาวก็โดดลงฝายแดงเลย
เออๆ
ผู้เป็นพ่อก็กระโดดคว้าพอดีแต่คว้าไม่ทัน เสียงน้ำกระจายดังตามเลย
ครับ
สักพักเดียวพ่อแม่กำลังร้องไห้นะเห็นฟองอากาศมันผุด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 ขึ้นมา
อาๆ
คล้ายๆกับมันมีปลาตัวใหญ่อยู่ข้างล่างพี่
ครับ
พอฟองอากาศผุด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 ขึ้นมาปั๊บสักพักหนึ่ง มันก็มีร่างของน้องดาวลอยขึ้นมาปึ้งครับพี่
ครับ
กลายเป็นร่างที่ว่าขึ้นอืดไปแล้ว
อืม
ครับเป็นร่างไร้วิญญาณ อันนี้ก็เป็น
ครับ
ศพแรกที่เขาว่าเฮี้ยนที่สุดของฝายแดง
ครับ ครับ
นะครับ ทีนี้มันก็จะมีคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อ
อา
สถานที่พวกนี้นะพี่แจ็คหลังจากที่มันกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม
อา อา
สถานที่ที่ว่ามีการตายสถานที่เกี่ยวกับวิญญาณมันก็จะเกิดการที่ว่าไม่ค่อยมีคนกล้าเข้าไป
ครับ
พืชพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานามันก็ จะชุกชุมนะ มันก็ยั่วตายั่วใจของไอ้เขาเรียกว่าคนที่ ไม่กลัวผี
อืม
นะครับ <laughs> ไม่กลัวผี ก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของพี่พงษ์
ครับ
นะครับพี่พงษ์นี่เขาก็ทิดพงษ์นี่เขาก็ไปหาปลา นะครับก็ไปหาปลาที่ฝายแดงนะไปหว่านแห นะครับไปหว่านแห
อืม
ด้วยความที่เขาไม่กลัวผีเขาก็หว่านแหไป จังหวะที่เขาหว่านแหลงไปตามเนี่ยครับ
ครับ
แหนี่มันแตกกระจายออกไปเต็
อ่า
มฝายแหละ
อ่า
พอแหแตกกระจายออกไปปั๊บมันเริ่มมีพายน้ำหรือฟองอากาศผุดขึ้น
ครับ
แล้วเขาก็ดึงแห มันหนักพี่ ด้วยภาษาคนหว่านแหเขาจะรู้ทันทีว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยน่าจะเป็นปลาใหญ่เข้า
อ่าอ่า
เขาก็เลยตัดสินใจ กระโดดลงไปงมพี่
อืม
โดยไปเหยียบท้ายแหไปก่อนคือจะงมจับปลา พอเขามุดลงไปปั๊บเขาก็เริ่มจะจั
ครับ
บโดยที่ไม่มองไม่เห็นหรอกพี่ในน้ำมันนะ จับไปแล้วมันก็ลื่นๆเมือกๆเมือนๆ
อืม
ทีแรกเขาคิดว่าเขาจับได้ปลาช่อนตัวใหญ่
ครับ
แต่ไปไปมาจับไปจับมาแล้วมันเหมือนกับแขนของคน
อ่า
นะ เขาก็เริ่มที่จะปล่อย นะ แล้วเขาก็ถอยออกมาก่อนพี่
ครับ
คือมันแปลกๆปลาช่อนทำไมมันมีคล้ายๆกับนิ้วมือ เขาก็เริ่มที่จะงง อยู่ๆก็เกิดฟองอากาศผุดขึ้นเต็มบริเวณนั่นเลยพี่ นะครับ
อืม
เกิดฟองอากาศผุดขึ้นแล้วพี่พงศ์ก็บอกว่า
ครับ
เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆลอยขึ้นมา
ครับ
เริ่มแรกมันจะเป็นคล้ายๆกับสลายสีดำเพราะผม มันจะเป็นผมที่ลอยขึ้นมาก่อน แล้วก็จะเป็นร่างของคนที่ผุดขึ้นมานะครับแล้วแหก็คุม
อืม
ร่างของผู้หญิงคนนั้นอยู่ พอโผล่ขึ้นมาเนี่ยพี่พงษ์เห็นแล้วบอกมันไม่น่าจะใช่คนแล้วครับ
ครับ
หน้าตาเนี่ยรู้สึกว่าจะออก ค้ำๆนะครับตาเนี่ยเป็นสี ขาวๆแล้วก็มีตะไคร่สีเขียวติดตามตัว
อ่า
แล้วก็เป็นเมือกๆแล้วก็ยิ้มออกมาเนี่ยฟันเนี่ยเป็นสีเขียวๆแล้วก็หัวเราะนะครับบอกว่า
อ่า อ่า
จะมาจับไปอยู่เหรอจะมาจับไปเหรอ
อ่า อ่า
แล้วก็หัวเราะลั่นเลย
ครับ
ที่พงเห็นอย่างนั้นก็วิ่งเลยนะครับวิ่งขึ้นมาเลย วิ่งขึ้นมาขณะที่ทิดพงษ์กำลังวิ่ง ออกไปนะครับจะกลับนะครับ ไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็ถอดแหออกจากตัว
อ่าอ่า
แล้วก็หยิบแหแล้วก็คล้องใส่ปลาเนี่ย ยื่นให้นะครับแล้วก็ยืดแขน
ครับ
ยื่นให้เลยนะครับยืดแขนยื่นให้เลย
ครับ
พอที่พงเห็นอย่างนั้น ก็วิ่งกลับมาอยู่ถึงบ้าน แต่ทีนี้ข่าวเรื่องที่พงโดนผีพายตัวนี้หลอกเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมาลือกันว่าผู้หญิงคนเนี้ยยืดแขนยาว
อ่า
เหมือนแม่นาคบางคนก็ยืดให้เป็นกิโล
ครับ
คือคำพูดของคนที่มันลือต่อมาเรื่อยๆ
อืมอืม
ทำให้มันน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆน่ากลัวขึ้น
ครับ
แต่ถามที่พงแล้วคือผู้หญิงคนนี้บอกว่า ลืมของนะ ไม่เอาของเหรองั้นนะ
อ่า
แล้วที่พงก็หลังจากโดนผีพายตัวนี้หลอกก็บวชเลยครับ
ครับ
มันเลยกลายเป็นสิ่งที่คนในหมู่บ้านเชื่อตรงแกไปบวชอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะคนเป็นทิศเนี่ยเขาจะไม่บวชซ้ำสองทีนะพี่แจ็ค
ครับ
มันไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องบวชอีกทีหนึ่ง
อ่า
ก็เลยบวชนะครับ ทีนี้พอคุยกันแล้วเนี่ย อู๊ดกระหลังนะครับย้อนกลับมาก็เลย ลองดูว่างั้นลองดู
อ่า อ่า
อยากจะไปเล่นน้ำที่ฝายแดงแห่งนี้แหละ
ครับ
จากที่มีตำนานผีพาย
อืม
อะไรเนี่ย ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน
อืมอยากทดลอง
อยากทดลองเด็กน้อย
อ่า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 
นะครับเด็กน้อย
อ่า
ก็เลยเดินไปไอ้ที่จะไปเข้าทางฝั่งศาลนี่ มันก็น่ากลัวเกินไป
ครับ
ก็เลยตัดมาทางที่ของพ่อใหญ่บุญมาที่มีเตาเผาถ่าน
อืม
อู๊ดก็บอกว่ามันก็เดินตามหลังไอ้หลังมา ขนาดเดินตามหลังไอ้หลังก็เหมือนเราเป็นเด็กกับพี่เดินตามหลังเพื่อน
ครับ
นะก็ถือข้องถืออะไรจะไปหาปลา
ครับ
สักพักหนึ่งไอ้หลังบอกหมอบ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 เหมือนกัน
อืม
มันก็เลยหมอบตามเพื่อนมันนะ หมอบหมอบเสร็จหมอบคานตามกูมาคานตามกูมานะจังหวะนั้นมันก็คานเลยครับคานผ่านหน้าเตาเผาถ่านเลย
อืมอืม
คานผ่านหน้าเตาเผาถ่านคานไปเรื่อยๆคานไปเรื่อยๆ พอคานไปเรื่อยๆเสร็จปั๊บมันก็ไปหมอบไอ้หลังบอก ดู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 แอบดูก่อน
อืมอืม
พอทั้งคู่กำลังดูอยู่นะพี่ อยู่ๆมันมีฟองน้ำเนี่ยพี่อยู่กลางฝายเลย
ครับ
อู๊ดบอก มันผุดขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเหมือนปลาตัวใหญ่
อ่า อ่าอ่า
นะครับผุดขึ้นเลย ขณะที่ฟองน้ำกำลังผุดขึ้นเนี่ยอยู่ๆมีคล้ายๆกับเขาเรียกว่า สลายพี่
ครับ
สลายสีดำมันค่อยๆกระจายออกมาเป็นแพเลย พอแล้วมันค่อยๆยุบตัวลงยุบตัวแล้วก็ปรากฏเห็น
อืม
ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งมันโผล่ขึ้นกลางน้
ครับ
ำลักษณะที่ผู้หญิงคนนี้โผล่ขึ้นมากลางน้ำนี่ ตัวนี่ ออกค้ำๆตาขาวๆพี่
อืม
นะ ร่างกายนี่ออกเขียวๆตัวออกเป็นสีเขียวๆหรอพี่
ครับ
ตัวค้ำๆเขียวๆลื่นๆนะครับโผล่ขึ้นมาเสร็จปั๊บ อารมณ์ประมาณว่าพอโผล่ขึ้นมาเห็นบริเวณบั้นเอว
ครับ
นะครับเห็นบริเวณเอว นางก็หันควับมาทาง อู๊ดกระหลังเลย
อ่า
อารมณ์ประเภทว่าเรากำลังแอบดูใครคนหนึ่งอยู่ในสถานที่ไม่น่าที่เขาจะมองเห็นว่าเราแอบดูพี่
ครับ
อยู่ๆมันหันควับมาดูเลยรู้ว่าเราแอบดูไง
อืม
อู๊ดบอก นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่ อู๊ดสัมผัสได้ว่ามันคือสิ่งที่น่ากลัว
อืม
ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆอ้าปากขึ้นครับ แสดงให้เห็นฟันแล้วก็มีตะไคร่น้ำสีเขียวเกาะเต็มฟันเลย
ครับ
แล้วเธอก็ค่อยๆ ร้องวีดขึ้นกลางน้ำพอวีดขึ้นเสร็จปั๊บไอ้อุ๊ดไอ้หลังก็บอกอุ๊ดวิ่งไงพูดเป็นภาษาอีสานวิ่งอุ๊ด
อ่าอ่า อ่า ครับ อยู่ไหมอ่ะ ครับ
วิ่งเลย พออุ๊ดกำลังจะวิ่งเสร็จปั๊บ ฟังดีนะครับ
อ่า
อันนั้นคือประสาทสัมผัสสุดท้ายที่อุ๊ดรับทราบเรื่องราว
ครับ
อู๊ดไม่ได้รู้เรื่องอะไรอีกเลย
อ่า
ทีนี้เป็นมุมของหลังครับ
อ่า
หลังเล่าให้ฟังต่อนะครับ หลังจากที่บอกอู๊ดวิ่งนะครับ ไอ้หลังมันก็วิ่งไปเลย
อืม
นะครับวิ่งไป ป้าก็เลยอู๊ดเดินขึ้นจากเตาเผานี่
ครับ
กำลังจะเดินลงน้ำไปหาผีพาย
อ่า
ไอ้หลังก็พรวดเข้ามาหาเลย พรวดเข้ามาหาเลยก็กระชากคอเพื่อน มึงจะไปไหนอู๊ดมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
อ่าอ่า อ่า
ไอ้อู๊ดบอกพ่อพ่อพ่อ
ครับ
พ่อกูพ่อกู พ่อกูพ่อกูมารับพ่อกูมารับ
อืม
ไอ้หลังก็เลย พัวเข้าไปทีหนึ่งแล้วบอกว่าอู๊ดมึงฟังกูดีๆพ่อมึงอยู่เกาหลีพ่อมึงอยู่เกาหลี
อ่า
พอพูดขึ้นมาคำนี้ปั๊บ อู๊ดรู้สึกเหมือนได้สติ
ครับ
ทั้งสองคนประจันหน้าผีพายอยู่ไม่ถึง5 เมตรเลยครับ
ครับ
จะอยู่ในน้ำอยู่แล้ว ทั้งสองคนก็เลยรีบวิ่งกลับออกมา พอมาถึงบ้านเสร็จปั๊บผีพายมันก็ร้อง
อ่า
คือว่าเวลากำลังจะกลับบ้านมันก็ร้องลั่นตามหลังมาเลย
อ่า
พอมาถึงบ้านเสร็จก็มาหาแม่
ครับ
แม่ถามว่าไปไหนมามึงไปเล่นที่ไหนมา
อ่า
ก็บอกไม่ได้ไปไหนหรอกผมก็ไปเล่นแถวนี้แหละ
อ่าอ่า
แม่บอกมึงไปฝายแดงมาใช่ไหมนี่
ครับ
มึงอยากตายกันใช่ไหมนี่ มันก็บอกผมไม่ได้ไปไม่ได้ไปทำไมมันมี คราบดำๆติดเต็มเสื้อผ้าเลย
อ่าอ่า
ก็คือมันเป็นเตาเผาถ่านนะพี่ นะครับก็เลยโดนแม่ตีนะครับ
ครับ
นี่คือเรื่องราวของฝายแดงที่อู๊ดถ่ายทอดให้ฟัง
อ่า อ่า
ผมก็เลยนำมาเล่าให้ฟัง
ครับ เท่ากับว่าตำนานที่เขาล่ำลือกันว่าฝายแดงตรงเนี้ยมันเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะมันมีคนเจอมาตั้งแต่อดีตมันมีเหตุเริ่มต้นก็คือมี
ใช่
ผู้หญิงจมน้ำเสียชีวิต แล้วก็เหมือนกับเป็นอาถรรพ์ของที่เขาชาวบ้านเขาเชื่อกันว่า
ครับ
ไอ้ตรงนั้นมันเป็นน้ำ แต่พอเจ้าของที่เนี่ยเขาเอาดินเหนียวที่มันอยู่ริมตลิ่ง
ริมฝั่ง อืม
เอาขึ้นมาปั้นเป็นไอ้เตาเผาไอ้โค้งๆที่เราเคยเห็นกันถูกไหม
ใช่ครับ
เตาเผาฟืนเตาเผาถ่านมันทำให้ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันกลายเป็นที่ร้อนรน
ครับ
ก็เลยกลายเป็นอาถรรพ์แต่ไม่สามารถที่จะไปบอกให้เจ้าของที่เขาทำลายเตาเผานั้นได้ก็มันก็พูดยากนะมันก็คงจะไม่ได้อะ
ของเขาครับ
ของเขามันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับแต่มันก็มีเหตุคือมีคนเสียชีวิตเนี่ยแทบทุกปี
อืม ครับ
โดยมีหมอธรรมมีคนทรงมีอะไรบอกเนี่ยเขาจะเอานะปีนี้เอาเท่านี้เท่านั้นเท่านี้นะ แต่
นี่เป็นหมอธรรมเหรอครับสารคุณตา
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามากน้อยขนาดไหนก็ไม่รู้แล้วแต่
แล้วแต่ครับ
มองอย่างนี้ผมว่าโอเคไออาถรรพ์มันก็ส่วนหนึ่งไอเรื่องผีพรายเรื่อง ต่างๆเรื่องสิ่งลี้ลับมันก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนมากอ่ะน้ำมันก็ทำให้คนจมได้มันก็อาจจะเกิดอุบิเหตุเกิดอุบัติเหตุก็ขึ้นก็ได้เหมือนกัน
ส่วนมากตั้งแต่สมัยเราเรียนหนังสือแหละพี่สมัยปิดเรียนน่ะ พอเปิดเรียนมาทุกปีจะมีข่าวเด็กเพื่อนๆต้องตาย
เด็ก ถูกถูก
ตายทุกปี
เด็ก
ไม่รู้เป็นอะไรตาย
แล้วส่วนมากน้ำกับเด็กก็เป็นของคู่กัน
ตายช่วงนี้แหละ ครับ
ถูกป่ะบางทีเล่นน้ำนานไปอะเด็กแบบเรียนมาทั้งวันพออยากช่วงเย็นๆอยากจะคลายร้อนไปกระโดดน้ำโอกาสเป็นตะคริวมันก็สูง
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหม พอมีเด็กเสียชีวิตมากๆเข้ามีคนเสียชีวิตบ่อยๆเข้ากลายเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเล่าต่อๆกันมาโจษจันกันไปต่างๆนานาว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของผีตัวตายตัวแทนผีพงผีพรายใดๆก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญคือผมว่าน้ำกับเด็กมันเป็นของคู่กันโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเด็กที่ไปเล่นน้ำอ่ะมันก็มีสูง
ใช่ครับพี่
นะครับมันอาจจะปีนี้อาจจะไม่มีแต่มันต้องมีสักครั้งหนึ่งแหละตราบใดก็แล้วแต่ที่เด็กๆยังคงไปเล่นน้ำที่นั่นอยู่อย่างไม่ขาดสายอ่ะมันก็ต้องมีอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างอ่ะ
เวลา เวลาเล่นกับเพื่อนก็อีกอารมณ์หนึ่งอะนะผมว่านะเราเคยเป็นเด็กมาอยู่ ไม่ค่อยกลัวอะไรหรอก
จริงแล้วเล่นกันนานเด็กๆก็เวลาแบบเลิกเรียนกันนะแล้วไปจับกลุ่มกันนะเล่นนาน แล้วยิ่งแบบเจอเพื่อนเนี่ยนะอ้าวมาเล่นซ่อนแอบในน้ำเนี่ยโอ้โหผมว่า มันก็อันตรายประมาณนึงนะเพราะมันต้องหาที่แอบอะบางทีไปมุดอยู่ใต้ไอ้รากไม้ใต้สะพานไอ้ช่องแคบๆบางทีมุดเข้าไป เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆนะ
ครับพี่แจ็ค
นะครับก็นั่นแหละผมว่าเรื่องของ สิ่งลี้ลับก็มองได้ผมว่าเอาสิ่งลี้ลับมาพูด คนจะได้กลัวเกรงกันบ้างว่าเฮ้ยนี่ระวังนะไปเล่นตรงนี้นะ เดี๋ยวมันมีตัวตายตัวแทนนะเดี๋ยวจะมีเขาจะมาเอาไปนะก็ทำให้คนกลัวได้เหมือนกัน
ใช่ครับพี่
ปลอดภัยอย่างน้อยได้ความปลอดภัยนะคือบางทีเตือนน่ะเด็กๆไม่ค่อยฟังแต่ถ้าเอาผีมาเป็นตัวชูโรงนะเด็กจะฟังเลย
นั่นแหละครับ นั่นแหละ
จริงจริงจริง นะฮะและไม่ใช่แค่เฉพาะฝายอย่างเดียวนะผมว่าเขื่อนเอ่ยทะเลเอ่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำอ่ะมันมีโอกาสที่ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
มันมองไม่เห็นด้านล่างพี่ มันได้แต่คาดเดา
ถูกมันไม่ใช่สระว่ายน้ำที่มองเห็นข้างล่างถูกป่ะ
ใช่ครับผม
บางทีมันมีต้นหญ้ามันมีอะไรอยู่ใต้น้ำมันมีโอ้โหมันเยอะแยะมากมายหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก